ไม่ได้ เพราะว่าน้ำท่วมขังอยู่นะคะ สวัสดีค่ะคุณเงินคะ
ครับสวัสดีครับคุณเนครับท่านถนอมครับ
อย่าเรียกท่านตะลุงลุงอายุเท่าไหร่ลุงเงิน
72ครับ
ฮะ
เท่าไหร่นะคะ
72 ครับ
72เหรอคะ
72 เหรอ
ครับผม
ได้ยินไหม12
ลุงเงินอยู่หมู่ที่เท่าไหร่ครับ
หมู่8ครับ
ตำบล
ตำบลกลางอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
อำเภอเสลภูมินะ ปัญหาของลุงคืออะไรครับ
คือ เวิ้งคุ้งน้ำของบ้านท่าไคร้ มีชาวนาด้วยกันนี่ประมาณ 2,000 ไร่ แล้วน้ำชีมันหนุน น้ำมันลงน้อย ปีที่แล้วนี่ลงวันละ50 เซนแต่ปีนี้ ลงวันละ1 นิ้ว
อืม
พอวันที่ 19หรือ20นี่ลงวันละ10 เซนครับ
ทีมงานต่อท่านทวีศักดิ์ธนเดโชพลให้ผมด่วนจีตอนนี้เลยลุงต้องการให้สูบน้ำออกให้ใช่ไหมครับลุง
ให้สูบก็ได้หรือว่าให้เขื่อนพนมไพรน่ะปล่อยน้ำลงอีกหน่อยเร็วกว่านี้เพราะว่า
อืม
ธรรมดาแล้วจะเริ่มเกี่ยววันที่1 พฤศจิกา แต่นี่มันพากันกอกทรายกอกดินไปทำพนังกั้นน้ำตั้งแต่วันที่11 ตุลา แล้วน้ำก็ยังไม่ลดตอนนี้มันข้าวมันดำมัน แช่น้ำ
แช่อยู่ในน้ำอือหือ
จะเกี่ยวไม่ได้
ข้าวแช่น้ำเกี่ยวไม่ได้เลย
เพราะว่าน้ำมันหนุนแล้วน้ำมันก็ไหลเข้า
คุณลุง
เพราะว่าพนังมันท่วม
คุณลุงครับ ลุงเงินครับลุงเงิน
ครับผม
ทีมงานตอบผมด้วยนะต่อท่านทวีศักดิ์ให้ผมทีด่วนจีเลยช่วยลุงทีประมาณ 2,000 ไร่หลายครอบครัวใช่ไหมลุงนะตำบลบ้านอะไรตรงนั้นเรียกบ้านอะไรครับ
ถ้าใครครับ
บ้านท่าไคร้เหรอ
ครับขึ้นกับเทศบาลครับ
เทศบาลอะไรครับลุง
เทศบาลกลางอำเภอเสลภูมิครับ
เทศบาลกลางอำเภอเสลภูมินะครับก็คือเป็นอยู่ริมแม่น้ำชีเนาะคุณลุงนะ
ครับ
อยู่ริมแม่น้ำชีเป็นคุ้งน้ำอยู่นะครับแล้วก็ตอนที่น้ำท่วมก็ข้าวกล้าก็ไม่ได้เสียหายตายหมดไม่ใช่เนาะยังมีพ้นน้ำอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ ไม่ช่วงที่นาของพวกกับผมอยู่นี่มันมีพนังกั้นแล้วก็พากันก่อทรายกันน้ำท่วมไว้ได้ มัน
อืม
ครับ
ก็ยังข้าวเหลืออยู่
ค่ะ
ข้าวเหลืออยู่ทีนี้มันจะต้องเกี่ยวแล้วแต่ว่าน้ำก็ยังเต็มอยู่ในนาใช่ไหมครับคุณลุง
ออก ผมลดลงเกี่ยวไม่ได้ จะจ้างพระคนมาเกี่ยว
น้ำในนาข้าวสูงประมาณไหนครับลุงน้ำสูงประมาณไหนครับ
ตอนนี้ก็ บางที่ก็ ถึงปาก บางที่ก็ถึงเอวบางที่ก็ถึงหัวเข่า
ยังเยอะอยู่เลยนะ
ลด
โอ้แล้วข้าวมันสูง
น่ะ
<laughs> ข้าวมันไม่สูงมากเลยครับคุณลุงมันข้าวพันธุ์อะไรที่มันสูงขนาดนั้น
เลย ข้าวหนีน้ำ
ข้าวตอนแรกเนี่ยมันยืนต้นอยู่พอมันออกรวงแก่ตัวมาแก่ตัวมามันก็
อืม
หมอกลงด้วยแล้วก็มีลมหนาวพัดมา
อืม
ข้าวก็เลยล้มลงไปพอน้ำมันไหลเข้าจากชีมาหนุนนี่มันก็เลยขึ้นมาท่วมรวงข้าวนะครับ
อืม
อืม
แล้วขอให้เขื่อนพนมไพรนี้ปล่อยให้เร็วกว่านี้อีกหน่อยนะครับ
เดือดร้อน ผมว่าไอ้ระบบเดี๋ยวนะคุณลุงนะเดี๋ยวผมมองเป็นสองส่วนนะลุงนะมองแบบคนไม่รู้นะ
ครับผม
เดี๋ยวผมเชิญท่านทวีศักดิ์ธนเดโชพลรองอธิบดีกรมชลประทานนะครับท่านโฆษกท่านทวีศักดิ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณถนอมกับคุณเอครับ แล้วก็ทางคุณลุง
ครับ
ค่ะ
ครับ
อยากให้ท่านช่วยลุงทีครับคุณลุงบอกว่าอยู่ที่หมู่ที่8ตำบลกลางเทศบาลอยู่ในเขตเทศบาลตำบลกลางอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดตรงนั้นเขื่อนพนมไพรเนาะป้าลุงนะเขื่อนพนมไพรนะ
ยินดีครับ
ครับ
ทีนี้ของคุณลุงนี่ก็อยู่ใน ที่ดินที่ปลูกข้าวกันอยู่ คือสามารถที่จะเอากระสอบทรายบรรจุทรายแล้วก็ป้องกันเอาไว้ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้น้ำในนามันยังสูงอยู่ถึงเอวถึงคออยู่ใช่ไหมลุงนะใช่ไหมบางพื้นที่บางจุดนะ
ครับผม
ทีนี้ข้าวสุกพร้อมเกี่ยวแล้วทีนี้ปรากฏว่าน้ำก็ยังอยู่ก็เลยอยากให้เขื่อนเร่งระบายน้ำออกหรือไม่ช่วยสูบออกทีจะได้ลดเกี่ยวข้าวลงได้ใช่หรือเปล่าครับลุง
ครับผม
ชาวนาสักกี่รายแหละ2,000 ไร่นี่ที่ลุงว่านี่ประมาณสักกี่รายที่ตำบลที่บ้านท่าไคร้เนี่ย
ประมาณ200 รายนะครับ
200 รายนะครับข้าวเนี่ยผลผลิตสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับลุงครับพูดถึงว่าน้ำท่วมด้วยเสียหายด้วยเนี่ยได้ผลผลิตสักประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
โอ้ได้เยอะอยู่นะครับ
ได้เยอะนะ
เหลืออยู่ ประมาณ 80% นะครับ
โอ
อืม้
เป็นข้าวพันธุ์อะไรล่ะครับคุณลุง
ก็ยังได้อยู่
ข้าวหอมมะลิครับ105 กับข้าวเหนียวมีข้าวเหนียวด้วย
ข้าวหอมมะลิ อยากให้ช่วยเอาน้ำออกให้ทีนะลุงนะ
ครับผม
ครับผมฟังท่านทวีศักดิ์นะครับท่านครับช่วยทีครับท่านครับยังไงได้บ้างครับ
ครับคุณลุงเงินครับเดี๋ยวผมจะ ได้แจ้งมาทางสำนักงานชลประทานที่7นะครับแล้วก็ไปดูและติดต่อลุงไปเพื่อจะดูพิกัดตรงไหนนะครับแล้วก็
ครับผม
จะดูว่าส่วนไหนจะดำเนินการในการระบายน้ำนะครับจากน้ำชีเองตอนนี้ก็มีบางส่วนนะครับยังล้นตลิ่งอยู่นะครับแถว เขื่อนนะครับเขื่อนธาตุน้อยนะครับตอนนี้ในส่วนของทาง แม่น้ำมูลในลงละนะครับปัจจุบันเองนะครับทางเขื่อนธาตุน้อยนะครับเขื่อนยโสเองแล้วก็ระบายน้ำ เปิดแขวนบานอยู่นะครับเดี๋ยวจุดตรงไหนนะครับเดี๋ยวจะให้ทาง ชลประทานจังหวัดประสานลุงไป ถ้าเกิดสามารถใช้เครื่องสูบน้ำได้ก็จะเร่งดำเนินการให้เพื่อแก้ไขปัญหากับคุณลุงนะครับกับทางสมาชิกเกษตรกรอีกประมาณสัก200
ครับผม ครับ ครับ
รายใช่ไหมคุณลุง
ครับ
ครับครับนะครับเดี๋ยวรับเรื่องไว้เดี๋ยวประสานเวลานี้เลยครับหลังจากวางสายกับคุณลุงครับ
อืม
ครับผม
อืม
ครับขอกราบ
ชื่นใจไหมลุงชื่นใจนะลุงนะชื่นใจนะ
ครับ